อ่ะเดี๋ยวขอเล่าอาการแบบนี้ครับ นี่เป็นโชคเก้าชั้นที่พี่เล F มาจากสวน จำสวนไม่ได้แล้วฮะแต่ว่าเป็นสวนชื่อดังเลย สายพันธุ์ดีมากครับ น้องต้นนี้สายพันธุ์ดีมากเลย ก็เลี้ยงมาได้สักพักครับ พี่เลอาจจะ ดูแลดีเกินไปเนาะเครื่องปลูกอาจจะแน่นไปนี่ฮะ รากเน่า เนาะ ทีนี้วิธีการสังเกตเนี่ย การเน่ามันจะมี2แบบนะฮะเน่าจากล่างขึ้นบนก็คือจากพื้นที่นี่ฮะด้านล่างที่เรามองไม่เห็นที่อยู่ใต้เครื่องปลูก ก็อย่างที่2ครับเน่าจากยอด แล้วก็ลงไปหาต้น อ่ะไม่รู้แหละทั้ง2วิธีมันก็มีวิธีการแก้ไขคล้ายๆกันนั่นคือตัดส่วนที่เน่าทิ้งอันนี้เช่นกันครับ ต้นนี้โอ้โห ใบล่างประมาณ 3-4 ใบแบบ มันดูใบไม่สดใสละพี่เลก็เอ๊ะเอาไงดีสังเกตละก็ต้องมาลื้อโอ้โหพอลื้อเท่านั้นแหละครับ รากกุดไปแล้วนะฮะกุดไปแล้วพี่เลก็เลยต้องตัดทั้งหมดเลยนี่ฮะ เหลือเฉพาะลำต้นเดี๋ยววันนี้พี่เลจะมาคุยให้ดู นะฮะว่าหลังจากที่ตัดนะฮะ ตัดแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดเลยพี่เลชำน้ำนะฮะ ชำน้ำไว้ประมาณ2อาทิตย์เนาะก็ประมาณ10วัน15วันประมาณนี้ พอสังเกตว่าเฮ้ยการเน่าหยุดละแล้วมันมี ปมแบบ เป็นราก ค่อยๆนูนยื่นออกมานั่นแหละครับใจชื้นเลยก็เลยเอามาลงเครื่องปลูกเดี๋ยววันนี้พี่เลจะมาลื้อให้ดูแล้วก็จะมาอัพไซส์กระถางนะครับ อันนี้เครื่องปลูกพี่เลก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะใช้ มะพร้าวสับกับเพอร์ไลท์ นะครับ เดี๋ยวพี่เลค่อยๆกระจายออกเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ นี่ รากอ่อนนะฮะ รากอ่อนโตขึ้นมาน้อยเดียวแต่ก็ถือว่าใช้ได้ นะฮะก็ถือว่า อุ่นใจระดับหนึ่งเลยนะฮะ เพราะว่านี่ ใบใหม่น้องมานะครับไม้ที่มีการ แทงใบอ่อนยอดอ่อนมานั่นแสดงว่ารากเขา กำลังเดินนะฮะหรือเดินแล้วนี่ฮะรากน้องมีแล้วเนาะ ก็เอาไว้เป็นทริคนะฮะ <laughs> ในการแก้ไขช็อตเพราะว่าบางทีไม้อะเลี้ยงไปอยู่ๆใบแบบใบเฉา ใบไม่เปล่งปลั่งดูแล้วแบบเฮ้ยต้องเกิดอะไรขึ้น ข้อสันนิษฐานแรกก็คือรื้อเครื่องปลูกเลยครับ น่าจะเป็นปัญหาที่ระบบราก นี่ฮะ เดี๋ยววันนี้พี่เรจะมาเปลี่ยนเครื่องปลูกโชค9ชั้นลองมาหลายรูปแบบเลยครับดีที่สุดคือมะพร้าวสับ นะฮะไม่ว่าจะสับเล็กสับใหญ่ก็ดูไซส์ไม้ แล้วควรมีส่วนผสมของพวกหินนะฮะหินเพอร์ไลท์หรือหินภูเขาไฟเนี่ยย้ำนะครับ เอาสัก 10% ก็พอ นะครับ สัก 10% แล้วก็ไอ้เมื่อก่อนเนี่ยที่เราเคยมีความรู้สึกว่าโชค9ชั้นชอบอินทรีย์วัตถุ นะฮะชอบครับ <laughs> แต่ชอบในปริมาณที่พอเหมาะ อย่าเหมือนพี่เลนะ ไปเข้าใจว่ามันชอบก็ใส่เยอะพอใส่เยอะแน่นครับแน่นเสร็จแล้วก็เน่าโอ้โหอันนี้เป็นข้อควรระวังอย่างยิ่งเลยโชค9ชั้นชอบโปร่ง ชอบโปร่งนะครับแล้วใส่ปุ๋ย มะพร้าวสับมันจะมี สารอาหารหรือพี่เล่มันไม่มีหรอกครับสารอาหารได้จากปุ๋ยออสโมโคสใช้สูตร13 13 13นะครับสูตรเสมอแบบอ่อนๆเนาะ3ใส่3เดือนครั้งนี่ฮะ คุณสมบัติของสูตร13 13 13 16ได้ไหมพี่เล่16 16 16ก็ได้เช่นกันครับแต่มุมมองพี่เล่มองว่าธาตุมันสูงมันแรงไปเนาะ6เดือนใส่ครั้ง พี่เล่เลยเลือก3เดือนครั้งเนาะดูแลกันถี่ๆบ่อยๆค่อยๆใส่แบบนี้ครับ จบแล้วครับเนาะวันนี้เอาทริคการดูแลนะครับโชค9ชั้นที่ซื้อมาอยู่ๆแล้วแบบยุบแล้วเน่า นะครับ ถ้าชอบคอมเมนต์ <laughs> หรือติชมได้เลยครับหรือใครมีเทคนิคอะไรดีๆเม้นใต้โพสต์สนับสนุนช่องได้โดยการเม้นหรือกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบายขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ท้ายคลิปครับนี่ให้ดู หลังจากที่ ชำน้องลงไปในเครื่องปลูกใหม่นะครับแนะนำควรจะมีปักนะฮะปักหลักไว้แบบนี้นะฮะ กันลม การโยกนะฮะ นี่ โอเคสวยงามครับ